โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง THA Rider Club นะครับ วันนี้อยู่กับผม เหมือนเดิมครับผม ไม่มีอะไรมาก วันว่างๆ นี่ครับผมให้มาดูร้านของผมเองครับ ร้านของผมเป็นไงครับ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับผม ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ดูครับ ตามมาดู นี่ครับ เราก็มีลูกมือนะครับกำลังทำงาน นี่นะผม นะครับ ร้านของผมเองอ่ะผมรวยอะครับ เปิดร้านเองอะไม่มีอะไรมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปดูครับวันนี้เรากำลังทำการเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับ ก็ให้พี่เขาเปลี่ยนให้อยู่นะครับผม โซ่ขาดครับเลยเปลี่ยน เดี๋ยวผมพาไปดูอะไหล่ครับซื้อมาแล้ว นี่ครับ นี่ก็คืออะไหล่รถ เป็นน็อตเลสนะครับผม อันนี้คือน็อตแคร้งเครื่อง MX แล้วก็อันนี้น็อตฝาวาล์วฝาสูบนะครับ สองตัว แล้วก็อันนี้ก็คือ เป็นแกนสวิงอาร์มนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน แต่ผมเปลี่ยนใส่ล้อหน้าไปแล้ว เดี๋ยวพาไปดูล้อหน้า นี่ครับ เปลี่ยนใส่ล้อหน้าไปแล้ว ประมาณนี้ โอเค ก็รายละเอียดของก็ยังมีเท่านี้อยู่แล้ว ไงก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผมว่าเดี๋ยวทำอะไร แต่นี้เรารอช่างเขาทำเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งดูวิ่งออกไหม เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ เรากำลังทำการเปลี่ยนปลั๊กเกนนะครับผม นี่ครับรื้อมาแล้ว เห็นปะ ปลั๊กเกนขาดเลยขาดเลยดูทรงแล้ว
อืม แบ่งมันนิดนึง
แหว่ง ครับหยาบจัดเลย
มันแตกก่อนแล้วก็กินนะสงสัยเปลี่ยนหลายรอบแล้วดิ ใช่ไหมถอดเข้าถอดออก
ไม่รู้ว่าให้พี่หนุ่มทำอะไร
ทำอะไรไปตอน
ก็ตอนนั้นผมมาเปลี่ยนโซ่เหลาลิ้นอะ
เนาะ
แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เละหมดล้างไปใหม่ๆเละหมด โอเคเดี๋ยวเรา ให้ช่างเขาประกอบก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายใหม่ประกอบไปแล้ว
แรงจัดอ่ะพวกแข่งกับ GTR ห่างกันแค่
เปลี่ยนประเก็นนะผมพอเปลี่ยนประเก็นแล้วเราก็จะเปลี่ยนน็อต
0.2 วิอ่ะ
ประมาณนี้ นี่ครับประกอบไปแล้ว เปลี่ยนใหม่หมดโหดูเละฝนตกทีเดียว เละเป็นขี้ครับผมเละเป็นขี้
พี่ใส่ตัวยาวไปเลยนะไอตัวที่มันรูด
ครับ
ลองดูมันจะอยู่
ครับ โอเคเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายกันอีกรอบนึงครับอันนี้ให้ช่างเขาทำไปก่อนโอเคครับผมนี่ครับเราทำการใส่ น็อตเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ใครไม่เปิดหมอลำไว้สัตว์
แสงอาจจะสะท้อนหน่อยนะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้เราใส่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างนู้น นี่นะครับผมเรียบร้อยนี่ สวยเลย ก็ต้องค่อยๆไล่ไปทีละอย่างนะครับแล้วก็จะเหลือน็อตตรงนี้ น็อตอะไรวะน็อตตรงเสื้อฝาสูบเนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อ O-ring นี้ใหม่ O-ring ฝาวาล์วนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ย เดี๋ยวไม่โฟกัสเลย สักครู่นะครับผม ยังไม่โฟกัส เนี่ยครับประมาณนี้มันจะเป็นคราบน้ำมันเครื่องครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน น็อตคอท่อเป็นเลสนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปทีอย่างอันนี้ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับผม ก็ขอบอกกันนะครับว่ารายการนี้คือการเป็นรายการเติมแต่งอะไหล่นะครับ EP 1นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรารอติดตาม ชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมว่าเดี๋ยวผมจะใส่เพิ่มเติมนะครับ ก็นี่ใส่น็อตนี้ไปแล้ว ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปล้างรถใหม่เดี๋ยวรอให้แบบ ช่วงหน้าฝนมันหายไปก่อนนะครับ โอเค นี่เราเติมน้ำมันเครื่องไปแล้วนะติดเครื่อง ครั้งแรก เฮ้ยคาเกียร์ไว้ โอเค เรามาฟังเสียงกัน โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตอนวิ่งกันนะครับผมแต่อาจจะไม่ใส่หมดนะผมอาจจะเพื่อนยืนถ่ายให้นะครับ